ค่ะพี่น้องมันนี้ ข้ามาเฮ็ด วุ้นเส้น ใส่ปลาหมึกเด้อจ้ะเด้อ ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกแซ่บๆพี่น้องเฮาก็มา เทียมกับ พริกก่อนนะพี่น้อง ปลาหมึกอันนี้ลวกเนาะพี่น้องเพื่อเขาบ่คาวแล้วก็น้ำเค็มเขาบ่ออกนะคะเราต้องลวกก่อนค่ะ หมูสับเด้อค่ะ ปลาหมึกจะอันนี้ลวกเรียบร้อย ใส่ไข่ไปสองฟองเด้อจ้ะเด้อ จริงๆต้องใส่ก่อนนะพี่น้องเนาะพี่น้องใส่น้ำหลัง ปิดไปก่อนรอให้ไข่เสร็จตัวก่อนนะคะเราจะปรุงปิดไปก่อน จะมาปรุงเลยค่ะ น้ำมันหอย ซอสแม็กกี้จ้า เราก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำล้างครกไปนำเด้อค่ะพี่น้องความนัว เพราะว่า เราใส่ก่อนเพราะว่าวุ้นเส้นจะดูดน้ำเนาะจ้ะ ผงนัวค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลรสดีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักกาดไปเลยจ้า ค่ะพี่น้องผักกาดเฮายุบแล้วเฮาก็ใส่เห็ดเด้อจ้ะเด้อ เห็ดแล้วก็จะใส่วุ้นเส้นให้เขาสุกพร้อมกันเลยเนาะจ้ะ ใส่วุ้นเส้นจ้า ว่าสิบ่หลายพี่น้องเอาเต็มหม้อคือเก่าเด้ ค่ะเราจะมาใส่มะเขือเทศเนาะค่ะหอมใหญ่ แล้วก็เป็นตันฉ่ายแล้วก็ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาอ่าเขา ขั้นตอนสุดท้ายใส่โหระพาเนาะ เพราะว่าเราชิมรสได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแล้วเด้อจ้าเด้อ ได้แล้วจ้าผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่หมูบดผัดวุ้นเส้นแซ่บๆค่ะทำกินเองง่ายๆที่บ้านค่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ เข้ากับไปตักเสิร์ฟกันเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องไปตักเสิร์ฟจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเข้าได้แล้วค่ะเป็น ผัดปลาหมึกเนาะค่ะเนาะผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้า ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกว่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ ทำกินเองมีเห็ดมีผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ โอ้พี่น้องมาเอามาตักเสิร์ฟ สิร์ฟเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อเอิ้นพี่เอิ้นน้อง มากินข้าวนำกันค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกยั่วๆพี่น้องเอ้ย หอมค่ะ ส่งกลิ่นหอมไหมโทรศัพท์จ้า เคล็ดลับก็คือปลาหมึกเขาต้องลวกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องบ่ให้น้ำคาวหรือว่าน้ำเค็มเขาออกมาเนาะจ้ะมันก็จะแห้งแบบนี้ค่ะแซ่บ ได้ผัดวุ้นเส้นที่แห้ง อร่อยยั่วๆพี่น้องเลยเด้อจ้ะเด้อ ตักเสิร์ฟเลยตักเสิร์ฟเลย ตักเสิร์ฟเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืม เอาวุ้นเส้นโชว์แหน่ก็สิว่า ผัดวุ้นเส้นหยังคือบ่มีวุ้นเส้นมีอยู่เด้อค่ะ ก็จะมีปลาหมึกมีวุ้นเส้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดสวยๆงามๆ จัดสวยงามกันเด้อ โอเค มาค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่โจ้ก็พามาทำอาหารกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เป็นอ่าผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกแซ่บๆจ้า สูตรทำกินเองในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นำแน่เด้อจ้าผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ จากช่องแม่โจ้ Channel ค่ะ คนอีสานทำมาหากินไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ อยู่ศรีราชาชลบุรีนี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาทำอาหารกินง่ายๆเนาะค่ะ เป็น ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกแซ่บๆสูตรแม่โจ้ทำเองเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะโชคดีเฮงๆหมานๆเด้อค่ะเด้อ เดินทางไปตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า